สวัสดีค่ะทุกคน Khaimook นะคะ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปจาก YouTube นานแรมปีนะคะเฮ้ยนานไปปะแต่นานจริงนะคะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนเลยมัวแต่กักตัวอยู่บ้านนะคะ กลัวโควิดกลัวไปหมดกลัวทุกอย่างนะคะ แล้วรู้สึกว่าไม่ได้ออกไปไหนก็เลยไม่มีกระจิตกระใจอยากจะแต่งตัว หรือแม้กระทั่งแบบจะโกนรักแร้นะคะ <laughs> ก็คือแบบว่าปล่อยให้ยาวมาก แต่ก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อปีที่แล้ว Khaimook เคยไปทำเลเซอร์ขนรักแร้นะคะ ที่ Meko Bfill นะคะ ซึ่ง Khaimook นะคะก็เลยกลับมาทำซ้ำค่ะครั้งที่2นะคะ ครั้งนี้เนี่ยกลับไปก็คือแบบไม่เจ็บไม่อะไรเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยชอบคือติดใจไงติดใจตั้งแต่ครั้งแรก แล้วก็ครั้งที่2ก็เลยมาทำอีกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ว่า Khaimook ทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
คลินิกก็จะอยู่ฝั่งสยามโซนร้อนนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครอยากจะมาทำตาม Khaimook เนี่ย โทรแจ้งก่อนล่วงหน้าหรือว่าไลน์หาเขาได้เลยนะคะ และอันนี้ก็คือ before ค่ะ ทางร้านเขาจะแจ้งเราล่วงหน้านะคะ ว่าให้โกนขนรักแร้มาก่อน 1 วัน Khaimook ก็ได้ทำการโกนแล้วนะคะ แต่ว่าพี่เขาจะตกแต่งนิดนึงค่ะ และนี่ก็คือเจลเย็นนะคะ ให้ทาก่อนที่จะเลเซอร์ค่ะ อันนี้เราก็คือเริ่มเลเซอร์กันเลยนะคะ บอกเลยว่าที่หน้า Khaimook นิ่งเนี่ยคือไม่ได้เจ็บนะคะ เพื่อนๆ คือมันโอเคมากๆเลยพอทนได้เนาะเพื่อความสวยเราก็ต้องทนนะคะ สาวๆบอกเลยว่าปังมาก คือ Khaimook ชอบตอนแบบ before คือมันดีจริงๆ ให้ทุกคนไปรอดูดีกว่า ไม่อยากจะสปอยเยอะ หลังจากเลเซอร์เสร็จนะคะ พี่เขาก็จะเอายานะคะ มาทาให้เราค่ะ เป็นไงคะสาวๆ หลังจากเลเซอร์ขาวปะล่ะ
หลังจากเลเซอร์เสร็จนะคะ บอกได้เลยว่ารักแร้ดูขาวขึ้นนะคะ เพื่อนๆหนังไก่ไม่กลับมาเป็นซ้ำค่ะ และที่สำคัญนะคะไม่เจ็บเลย ถ้าใครกลัวนะคะ บอกเลยว่าไม่เจ็บนะ อาจจะมีแบบแป๊บๆแป๊บๆนิดนึง แต่มันไม่ได้เจ็บมากแบบขั้นแบบทนไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนๆ ก็อยากจะให้ไปลองทำกันนะคะ ส่วน Meko Bfill เนี่ยเขามีให้ทำหัตถกรรมตั้งหลายอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าจะแค่เลเซอร์ขนรักแร้ มันจะมีเลเซอร์บิกินี่ แล้วก็ฉีดโบท็อกซ์ฉีดผิวใสอะไรต่างๆ คือทางร้านเขาเนี่ยมีทำเยอะมากๆเลยค่ะ แถมพี่ๆนะคะ บริการดีคุณหมอก็ใจดีมากๆเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำกันนะคะ ส่วน Khaimook ทำที่ไหนเนี่ยก็คือสาขาสยามนะคะ ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับ MBK นะคะ คือหาได้ง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ก็แนะนำขนาดนี้เนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆได้ไปลองทำกันนะคะ คือมันดีจริงๆ ก็ถ้าไม่ดีจริงนะคะ เพื่อนๆ Khaimook ไม่มารีวิวเป็นครั้งที่2นะคะ บอกเลยว่ามันดีจริงๆค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปทำกันนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์วิดีโอ Khaimook นี้ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยว Khaimook ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ